วันนี้เราจะมาดองมะม่วงหาวมะนาวโห่กับลูกยอ น้ำผึ้งกับเหล้าขาวนะคะทุกคน40เหล้า40ดีกรีนะทุกคน อันนี้เราก็เอาน้ำกับเกลือ นะเอาน้ำมาใส่เอาเกลือมาใส่น้ำเพื่อที่จะ เอามาดอง มะม่วงหาวก่อนผ่าแล้วก็เอามาแช่น้ำ คือเรากลัวมันดำแล้วก็ให้มันลดความเปรี้ยวนะ แล้วแต่จะใส่เลยนะคะทุกคนมากน้อย แอดกลัวมันเปรี้ยวเยอะเกินไป กลัวน้ำผึ้งจะสู้ไม่ไหวเนาะ ผ่าแล้วก็เม็ดออก ผ่าแล้วก็เม็ดออก ทั้งหมดเลยนะ เนี่ยเวลาเราผ่าเนี่ยกลัวมันจะดำก็เลย เอาเกลือมาใส่แล้วก็จะลดเปรี้ยว หรือใครจะแช่แล้วก็ ค้างคืนไว้แล้วก็มาดองคิดว่าน่าจะอร่อยอยู่นะ ให้มันมีเกลืออยู่หน่อยหนึ่งจะได้ กลมกล่อมเนาะอันนี้คือรสชาติมันก็ เหมือนเหล้าดองทั่วไปแหละทุกคน เสร็จแล้ว เราก็จะ เอาทิ้งไว้ประมาณอันนี้แค่เก็บไว้แค่ประมาณ15 นาทีเองนะ แล้วก็มาหั่นลูกยอแช่เหมือนกัน แต่ลูกยอเนี่ยมันไม่มีรสชาติอะไรเลยไม่เปรี้ยวไม่อะไรเนาะ ก็จะใส่เกลือน้อยหน่อย ก็ไม่ต้องแช่นานคือ เราอยากให้เขามีความเค็มอยู่หน่อยๆอะไรอย่างนี้นะ เอา ลูกยอแบบใกล้สุกอะทุกคนแก่จัดเลยนะเนี่ยแก่จัด ใกล้สุกอะ หามาได้แค่นี้ก็จะดองแค่นี้ ดองไว้ก็ไม่รู้จะมีใครกินหรือเปล่า แก่มากอะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปล้างมะม่วงหาวกัน ล้างเอาเม็ดมันออกให้หมดเลยนะคะทุกคน งัดออกก่อนตอนแรกก็มางัดออกก่อนเลย งัดเอาเม็ดออกให้หมด เพราะเรากลัวเม็ดมันจะเน่าก่อน บางคนเขาดองทั้งลูกก็ได้นะทุกคนถ้าขี้เกียจผ่าขี้เกียจเอาเม็ดออกนะ เนี่ยเรางัด <coughs> เรางัดเอาเม็ดออกให้หมดแล้วแล้วก็เอาไปล้างให้เม็ดออกให้หมดเลยมันยังมีเม็ดติดอยู่นะทุกคน เศษมันก็ยังมีติดอยู่นะแล้วก็เอาไปล้างให้สะเด็ดน้ำ แล้วค่อยเอามาดอง เตรียมโหลที่มีอยู่ก็ประมาณนี้ไม่ใหญ่นะ ก็ไปล้างก่อนนี่น้ำผึ้งพันปี นานมากแล้วมันก็เลยดำ น้ำผึ้งแท้นะทุกคนเอามาจากบ้านเนาะ ต่างจังหวัดนะ ไม่ได้ซื้อนะ น้ำผึ้งหาเอาเองน้ำมิ้นนั่นแหละ น้ำผึ้งมิ้น จะสังเกตดูว่าเราไม่มีเม็ดเลยนะ เม็ดเราเอาออกหมด ไม่เหลือแล้วก็ล้างให้เม็ดออกให้หมดเลยนะ เพราะว่ากลัวเม็ดเขาจับลงไปแล้วมันจะเน่า จะทำให้เสียทั้งหมด ถ้าจะให้ดีแอดว่าถ้าเราดองทั้งคืนน่าจะดีนะ ให้มันความเปรี้ยวมันน้อยลงอ่ะ แล้วก็ให้มันมีเค็มๆหน่อยรสชาติมันจะน่าจะอร่อย อันนี้ทดลองดู เดี๋ยวเรามาชิมดู อันนี้ใส่ให้ท่วมเลยนะ เพราะว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยมันเปรี้ยวมากเลย กลัวแบบว่า เอาไม่อยู่อ่ะ แอดถึงได้บอกถ้าเราแช่เกลือไว้ค้างคืนน่าจะอร่อย มันไม่เปรี้ยวมากน่าจะกลมกล่อม แล้วก็ใส่40ลงไป ให้ท่วมเลย ใส่ไปเยอะเลยอ่ะ คนคนคนหน่อยนะทุกคน ลืมคนนะอันนี้ เอาช้อนมาคนคนให้มันเข้ากันเนาะ จริงๆถ้าเราไม่คนก็ได้เดี๋ยวมันก็เข้ากันเอง เนี่ยแอดคนนิดเดียวเอง ลูกยอก็เหมือนกัน ขวดแล้วแห้งดีนะทุกคนไม่มีน้ำนะ ขวดเราแห้งดีอยู่แล้วเราล้างเอาไว้นะ ถ้าเปียกน้ำก็เช็ดให้แห้งนะ คือเราจะไม่ให้มีน้ำเลยอ่ะ พอมีน้ำเข้าไปเจือปนแล้วมันก็จะเสีย เพราะลูกยอไม่มีรสชาติเปรี้ยวหรือว่าหวานแต่อย่างใดนะ เราก็เลยใช้น้ำผึ้งน้อยหน่อย เพราะกลัวจะหวานเกินไป เอาให้ท่วม เอาให้ลูกยอลอยอ่ะ
เอา
แล้วก็ช้อนคนๆปิดฝาไว้
อ๋อคนละฝา
แล้วเดี๋ยวครบ เรามาชิมกัน ถ้าดองแบบนี้15 วันนะทุกคนลองชิมดูนะ เพราะเราหั่นไง เราหั่นมันจะเข้าเนื้อไว
ไม่ขม
มาอัปเดตกันวันที่ 30 ครบ1 เดือนพอดีเลยนะทุกคน อันนี้ดอง มะม่วงหาวมะนาวโหน้ำผึ้งกับเหล้าขาว 40 ดีกรีนะ เรามาชิมดูนะครบ1 เดือนนะ ว่ามันอร่อยไหม พอชิมแค่นี้พอนะคน1ช้อนนะ อันนี้เป็นลูกยอว่าอันไหนจะอร่อยกว่ากันนะ รสชาติมันแปลกๆ มาอันนี้ดู ขอกินน้ำก่อน ไม่กินเยอะหรอก วันไหนอร่อย อร่อยคนละแบบทุกคน อันนี้เขาจะออกเปรี้ยวนิดนึง อันนี้เขาก็จะออกแบบรสชาติแบบหวานหรือยังไงไม่รู้อะ สำหรับคนที่เขาเป็นความดันเบาหวานอะไรกินได้นะทุกคน อันนี้ก็เหมือนกันนะ นี่น้ำจะใสปิ้งเลย อันนี้ก็ นะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มีประโยชน์ทั้งคู่นะ อันนี้สองอันนี้นะ มีประโยชน์ทั้งคู่เลยนะ ลูกยอ มะม่วงหาวมะนาวโห่ ดองกับน้ำผึ้งเหล้าขาว